สวัสดีครับ ผมวินกวินครับ หรือว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะรู้จักในชื่อจื้อ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของเราครับผม ก็ผมตั้งใจว่าคลิปนี้ก็จะให้ทุกคนได้รู้จักตัวผม แล้วก็รู้จักช่องว่ามีเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง โดยผ่านหัวข้อง่ายๆครับ นั่นคือความฝันครับผม สองพันสิบสี่ ครับผม เรียกว่าความฝันแรกเลย คืออยากเป็นผู้กำกับ ก็ทำหนังสนใจเกี่ยวกับหนัง ปีนั้นทำหนังสั้นประกวดด้วยครับ สนุกมาก เพราะว่าทำเองตั้งแต่เขียนบท เขียน storyboard แล้วก็ได้ออกกองกับเพื่อน เป็นช่วงเวลาที่ดีครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำควบคู่กันไปก็คือการถ่ายรูปครับ ทำงานที่โรงเรียนด้วยตอนนั้นรู้สึกว่าชอบในการถ่ายรูปวางภาพอะไรอย่างนี้มากๆเลย สองพันสิบห้า ครับ ปีนี้อยากเป็นนักแสดง ก็มี cast งาน cast โฆษณาบ้าง ก็สนุกดีครับผม แต่ปีนี้มีจุดเปลี่ยนครับ เพราะว่าไปเที่ยวญี่ปุ่น แล้วก็ชอบญี่ปุ่นมาก ติดตามญี่ปุ่น อ่านการ์ตูน ดูการ์ตูน แล้วก็นั่นแหละครับผม ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเลยคือการไปเรียนที่ญี่ปุ่นครับ สองพันสิบหก ครับ หลังจากที่ได้ทุนไปเรียนมัธยมปลายที่ญี่ปุ่น ต้องบอกเลยครับว่าที่นั่นได้อะไรมาหลายอย่างมาก ได้ลองอะไรทำอะไรที่ไม่เคยทำ เล่นแซกโซโฟน เข้าวงโย แล้วก็ได้ระเบียบวินัยอะไรหลายๆอย่างที่เขาฝึกมาเนาะ ได้ mindset อะไรของคนญี่ปุ่นมาครับ สองพันสิบเก้า ครับ สามปีที่ญี่ปุ่นครับ ผ่านไปไวมากๆ ได้ความทรงจำ ได้ mindset ได้เพื่อนอะไรหลายๆอย่างมา ปีนี้มีความฝันใหม่ครับ อยากเป็นนักบินครับ บวกกับที่เราสนใจภาษาอยู่แล้วด้วย อยากเรียนภาษาต่อ อยากไปให้สุดญี่ปุ่นแล้วไปต่อ ก็เลยตัดสินใจไปเรียนที่จีนครับ คณะวิศวกรรมการบินที่จีน ที่จีนเป็นการเรียนที่เหนื่อยครับ เล่นหนัก เรียนหนัก แล้วก็ที่สำคัญเรียนยากด้วยครับ แต่ใช่ครับ อย่างที่ทุกคนรู้ดีครับ ใช่ครับผม สองพันยี่สิบ โควิดครับ กลับมาอยู่ที่ไทยนานมากๆเลย แต่ว่าปีนี้มีความฝันเพิ่มขึ้นหลายอย่างครับ อย่างแรกครับ อยากมีบ้านเสื้อผ้าเป็นของตัวเองครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องมีเงินเนาะ ผมก็เลยเริ่มจากการขายแก้ว ขายชามเพื่อเก็บเงินครับ แล้วก็มีขายไส้อั่ว ขายลูกชิ้น ขายไส้กรอก ขายหลายอย่างครับ ขายแซลมอนก็ขายครับผม แต่ใช่ครับยังไม่ได้ทำครับ เพราะว่าเงินยังไม่พอ และ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ปีนี้นี่เองครับผม ปีนี้มีความฝันหลายอย่างครับที่อยากลงมือทำ อย่างแรกก็คือสอนภาษาญี่ปุ่นครับ ก็ได้เริ่มเปิดสอนแล้ว ถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามได้ครับผม และอีกอย่างครับผม อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ครับ นั่นก็คือ
ยูทูบเบอร์
ใช่ครับ ยูทูบเบอร์ครับผม สิ่ง ที่ ผม ชอบ จะเป็นอะไร ไปดู ได้แล้ว ชอบกินครับผม ชอบกินมากๆเลย เฟน อื้อหือ สุดยอด ชอบเที่ยวด้วยครับผม เที่ยวได้ทุกที่ เที่ยวได้หมดต่างจังหวัดต่างประเทศในเมืองคาเฟ่ เที่ยวหมดเลย ชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วยครับผม ชอบมากเลย ไม่ว่าจะเป็นถ่ายทะเล ถ่ายภูเขา ถ่ายเพื่อน ทุกอย่างเป็นความทรงจำหมดครับผม แล้วก็ชอบถ่ายตัวเองด้วย ครับ ชอบเรียนภาษาครับ แล้วก็จริงๆเรียนอยู่ต่างประเทศด้วย อืม แต่ก็ ที่รู้ๆกันนะเนาะ ชอบสร้างคอนเทนต์ครับ อย่างที่ทำอย่างเงี้ย ไม่นับรวมที่เพื่อนๆบอกว่าชอบสร้างคอนเทนต์อีก รับรองว่ามีคอนเทนต์แน่นอน และทั้งหมดที่ได้เห็นก็คือสิ่งที่จะอยู่ในรายการเรานะฮะ เรียกว่าช่องดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวในช่องจะมีอีกหลายรายการที่อยู่ข้างใน ทีนี้ ก็ยังมีอีกมากมายที่ยังอยู่ในช่องที่เรายังไม่ได้ออกมาพูด มีคอนเทนต์ต่างๆ กับเพื่อนกับแม่ มีรายการที่เรียกว่าคอนเทนต์อย่างเดียวเลยก็มี ก็ ฝากติดตามด้วยครับผม กดไลค์ กด sub แล้วก็ติดตาม IG ผมได้ตรงนี้ แล้วเจอกันครับผม เจอกันคลิปหน้า เจอกันคลิปแรก แล้วก็ สวัสดีครับ จีน อังกฤษ ญี่ปุ่น เกาหลี ได้หมดเลย ไม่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 ได้ ชอบเฉยๆ โดยช่วงนี้จะเกี่ยวกับ กับง่ายๆเลยครับ ผิดข้าง โอ้ยน้ำตาคอ